สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบริหารจิตวิญญาณครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่กรุณา Subscribe นะฮะตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันนี้เลยนะฮะ ส่วนท่านที่แวะเวียนเข้ามาใหม่หากชอบนะครับก็ฝาก Subscribe ไว้นะฮะกดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อจะมีคลิปอะไรใหม่ๆที่มันไปตรงกับจิตใจความรู้สึกนึกชอบของท่านก็จะได้รับชมรับฟังกันหากเป็นประโยชน์นะฮะหากเป็นประโยชน์ต่อท่านแม้เพียงน้อยนิดผมก็ขอยก ผลบุญความดีนี้ถวายแด่คุณครูบาอาจารย์นะครับอันมีองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุด ผมก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ การพูดของผมนะฮะการพูดคุยของผมเนี่ยผมจะนำ ความรู้ประสบการณ์ส่วนตัวมาพูดแบบสดๆนะฮะนำสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมรอบตัวเรามาพูดมาคุยกันได้นะฮะทุกๆเรื่องนะฮะนึกได้ผมก็จะนำมาคุยจะไม่มีแปลนนะฮะไม่มีแปลนไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรก็จะนำมาคุยวันนี้ผมก็ขอคุยประวัติส่วนตัวเล็กน้อยว่าทำไมผมถึงได้มาชอบทำช่องนี้ถึงได้เกิดกำเนิดช่องนี้ขึ้นมาก็คือตั้งแต่ผมยังไม่เข้าประถมหนึ่งนะครับตอนนั้นมันเป็นช่วงวัยที่จำความได้นี่ผมก็มีความรู้สึกในใจที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจผมมาโดยตลอดเลยตั้งแต่เล็ก ก็คือ เราเกิดมาทำไม เกิดมาเดี๋ยวก็ต้องตายพอตายแล้วก็นะฮะก็ต้องมาเกิดมาเป็นเด็กใหม่เกิดเป็นเด็กใหม่ก็ต้องคงต้องเรียนหนังสือเพราะตอนนั้นยังไม่เข้าคงต้องเรียนหนังสือกว่าจะเรียนจบกว่าจะทำงานนะกว่า ต้องตายอีกแล้วก็ต้องมาเกิดอีกมันจะหมุนวนอยู่อย่างนี้มันน่าเบื่อหน่ายผมคิดเองนะครับ เป็นความคิดของเด็กๆของผมเองตัวผมเองในขณะนั้นตอนนั้น เพราะตอนนั้นนี่ยังเล็กมากนะยังเล็กมากพอได้ประมาณผมจำได้ประมาณ4 ขวบนะฮะพอ4 ขวบนี่ พ่อแม่ก็ สอนนะฮะจับมาสอนให้ขัดสมาธิขวาทับซ้ายนะให้ตั้งท่าขวาทับซ้าย ภาวนาจับลมหายใจว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธก็ทำกันมาโดยตลอดในระหว่างที่ทำนั้นนะครับผมก็พบ เจอนะฮะสิ่งต่างๆที่ ผู้คนคนในครอบครัวเขามองไม่เห็น แต่ผมสามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อตาเปล่านะฮะแล้วในช่วงเป็นเด็กผมก็เอาเรื่องพอสมควรก็คือพอผมเจอนะฮะจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟังก็คือเจอ ผู้หญิงนะฮะผู้หญิงกระโจมอกมีเลือดโทรมกายนะฮะ เลือดสีแดงฉานโทรมกายนั่งอยู่บนบ้านชั้นที่สองซึ่งแม่ผมก็จูงผมเดินผ่านมันไปนะผมก็เอาเท้าเตะมันก็ไม่เห็นว่าจะโดนอะไรแต่ผมเห็นนะฮะไม่เห็นแม่พูดอะไรผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะมารู้ก็ตอนที่โตแล้วว่าอันนั้นก็คือ ดวงวิญญาณนะฮะคือดวงวิญญาณหลังจากเคสนั้นมาผมก็เห็นหลายๆเคสด้วยกันนะเห็นทั้งความฝันเห็นทั้งตาเนื้ออะไรมากมาย ในระหว่างนั้นผมก็ปฏิบัติไปเรื่อยนะฮะก็ทำมาจน10 กว่าขวบก็ได้มาปฏิบัติกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะได้ความรู้นะฮะในด้านวิปัสสนากรรมฐานสมาธิกรรมฐานอะไรอีกมากมายรวมถึงการฝึกมโนมยิทธินะฮะผมก็ปฏิบัติมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้ พอมีความเข้าใจ นะฮะในหลักวิปัสสนาญาณบ้างนะฮะ หลักวิปัสสนาญาณนะฮะและหลักในการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานวิปัสสนาญาณเนี่ย ผมมีความเข้าใจนะฮะที่ ในส่วนตัวของผมว่าเราจะต้องนะฮะเราจะต้องเข้าใจ จุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้เราทำอะไรต้องการให้เราไปถึงไหนเราคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมจะไม่คุยในเรื่องของวิชาการนะฮะเพราะว่าเราปฏิบัติกันเนี่ย เราปฏิบัติไปเพื่อสู่จุดมุ่งหมายและทำอย่างไรให้มันรวดเร็วที่สุดนะเพราะว่าชีวิตในความคิดเห็นของผมนั้นผมเห็นว่าชีวิตเรามันสั้น เราจะมัวรอช้านะฮะแล้วไปนั่งท่องคำศัพท์ที่มันยากไปนั่งตีความประโยคต่างๆซึ่งบางประโยคก็ไม่มีความจำเป็นมันไม่ใช่เนื้อแท้ที่เราจะต้องไปปฏิบัติด้วยซ้ำผมก็เลยมีความคิดเห็นว่า เราปฏิบัติเนื้อแท้กันดีกว่านะฮะส่วนตัวของผมนะส่วนท่านใดที่ชอบนะครับก็เชิญติดตามกันได้นะฮะผมยินดีที่จะนำประสบการณ์ความรู้ ที่ถูกต้องมาเผยแผ่ แด่เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ หากท่านชอบนะฮะหากท่านชอบก็ผมขออนุโมทนาด้วยนะครับ คือข้อธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหมดทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย มันไม่มีอะไรเลยนอกจาก กว้างศอกยาววาหนาคืบก็คือกายของเราและใจของเรานะฮะ หากเราเข้าใจนะฮะหากเราเข้าใจนิดเดียวเราไม่ต้องไป อ้อมนะฮะไปท่องจำอะไรมากมายเพราะการท่องจำเนี่ย มันไม่สามารถทำให้เราเข้าถึงนะ พระธรรมได้ ธรรมะที่จะเข้าถึงคือการที่จิตใจเรามีความเข้าใจและน้อมยอมรับ นะผมจะอธิบายมาเป็นให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไรนะฮะก็คือเมื่อเราเข้าใจนะฮะเราเข้าใจในหลักธรรมแต่ละข้อ เราก็น้อมใจเข้าไปปฏิบัติเมื่อใจเราน้อมเข้าไปปฏิบัติได้แล้วมันยอมรับ เมื่อยอมรับสัมผัสได้ ร้องอ๋อนั่นแหละครับ เราสามารถเข้าถึงข้อธรรมในข้อนั้นๆ หลักวิปัสสนาญาณเนี่ยเราก็คิดถึงหลักธรรมชาตินะฮะตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้เดี๋ยวครับนิดนึงก็คือทำไมผมต้องมาพูดเรื่องธรรมะด้วยเพราะว่าธรรมะกับการปฏิบัติสมาธิเนี่ยเป็นของคู่กันและทิ้งกันไม่ได้ด้วยสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาจะต้องคู่กันแยกกันไม่ออกนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจว่าของฉันดีกว่าของคุณดีกว่าคุณนั้นดีกว่าคุณนี้ดีกว่าอันนี้ก็คือเอากันตามความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเน้นให้เราปฏิบัติทั้งสองอย่างเพราะอะไรฮะเพราะต้องการให้เราพบกับความสุขในขณะที่มีชีวิตอยู่ และพบกับความสุข ในสัมปรายภพ คือหลังจากที่เราทิ้งร่างกายสังขารนี้ไปแล้วก็คือเหมือนกับบ้านเช่าที่เราทิ้งออกไปแล้วเราจะไปสู่ภพภูมิไหนอันนี้ผมก็จะไม่กล่าวนะฮะมันเราสามารถที่จะเลือกได้เลือกที่จะไปได้เลือกตอนนี้เรายังมีชีวิตตอนที่เรามีชีวิตเราก็ต้องปฏิบัตินะฮะทำความเข้าใจนะฮะในข้อธรรมะนะฮะพยายามนะฮะ ทำความแตกฉานในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ต้องมากมายอะไร ว่าพระพุทธองค์ต้องการสื่อสารจุดมุ่งหมายอะไรในข้อธรรมนั้นๆนะฮะพระพุทธองค์ต้องการอะไร เราพยายาม ทำความเข้าใจให้ได้นะครับซึ่งหากเราไปท่องข้อธรรมะทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เราไม่สามารถทำได้ครับแล้วทำได้แล้วใจเราเข้าถึงไหมกว่าจะได้กินนะฮะอาหารจานนั้นเราตายเสียก่อนกว่าจะได้กินบางพอดีไม่ได้กินกันท่านเห็นไหมครับว่าทำไม ผู้คนนะฮะที่ออกมาสื่อสังคมโซเชียลเนี่ยที่เขาอย่างเพจในการล่าท้าผีอะไรต่างๆทำไมสัมภเวสีถึงได้มีมากมายนะฮะทั้งๆที่เป็นที่บวชอยู่ก็มีกลายเป็นมาเป็นสัมภเวสีทำไมถึงไม่ไปภพภูมิอันควร นะฮะเพราะว่า เราไม่เข้าใจเอาจิตใจว่าเข้าถึงข้อธรรมและปฏิบัติให้จิตจึงเคยชินผมจะพูดแบบชาวบ้านง่ายๆง่ายๆเลยก็คือว่าพระพุทธองค์ต้องการให้เราคิดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดี ปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีนั้นโดยต้องนำหลักธรรมะที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้แล้วเป็นสัพพัญญูแล้วมาแนะนำเราเพราะว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเป็นกฎของจักรวาลนะฮะรวมถึงกฎแห่งกรรมด้วยมันเป็นกฎของจักรวาลที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรง ค้นพบนะที่พระองค์ทรงค้นพบนำมาแนะนำพระองค์ทรงแนะนำนะฮะแต่พระองค์ไม่สามารถจะชี้ได้ว่าใครจะบรรลุอะไรใครจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เช่นเดียวกับที่ผมมานั่งพูดอยู่นี้นะฮะพูด เพราะใจรักใจชอบอยากให้ท่านสมมุติว่าท่านฟัง100ท่านนะฮะแต่เข้าใจนำไปปฏิบัติเพียงท่านเดียวผมกราบขออนุโมทนาผมก็ถือว่าผมสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วนะฮะขออนุโมทนาร่วมกันนะครับและทุกๆท่านผมมีความมั่นใจทุกท่านท่านล้วนปฏิบัติด้วยกันทั้งนั้น ผมนำมาพูดนี่นะฮะผมนำพื้นฐานจริงๆที่ท่านจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะฮะ เมื่อท่านเรียนรู้ท่านเข้าใจจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าท่านก็จะเข้าใจว่าท่านจะต้องทำอะไรแค่ไหนอย่างไรนะฮะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งละ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึง หลายคลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมาผมจะพูดถึงเรื่องกสิณนะฮะ กสิณเนี่ย มีความจำเป็นสำหรับท่านที่ชอบ แนวความรู้พิเศษก็คือสายวิชาสามก็คือเตวิชโชชลพิญโยปฏิสัมพิทัปปัตโต และรวมไปถึงมโนมยิทธิ ปฏิสัมพิทัปปัตโตนี่เป็นอภิญญาใหญ่นะครับก็จะมีอภิญญา6แล้วก็ปฏิสัมพิทาญาณ ปฏิสัมพิทาญาณนี่ที่สุดแล้วครับที่สุดแล้วพระองค์ทรงปฏิสัมพิทาญาณ แล้วมีพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปด้วยกัน ท่านก็ปฏิสัมพิทาญาณก็มีอภิญญา6ก็เยอะเยอะมากเลยคนที่เป็นพลเรือนเพศครองเรือนก็ที่ได้นะฮะบรรลุในขั้นต่างๆมีมากมายเหลือเกินนะฮะนับไม่ถ้วนเพียงแต่เราไม่สามารถจะเข้าไปทราบท่านได้นะฮะรวมไปถึงการเป็นอริยะด้วยผมก็จะพูดถึงเรื่องการที่ปฏิบัติใจของเราให้เข้าสู่อริยะขั้นต่ำคือ พระโสดาบันขั้นสัตตคตุงเป็นขั้นต่ำ และปฏิบัติ เน้นในการปฏิบัติจิตสมาธิด้วยส่วนท่านที่ปฏิบัติสายสุขวิปัสสโกอันนั้นท่านก็ปฏิบัติของท่านไปผมก็ปฏิบัติอยู่เหมือนกันและหลายท่านก็ปฏิบัติอยู่เหมือนกันแต่หากต้องการความรู้เพิ่มเติมพิเศษเข้ามาในสายวิชาสามมโนมยิทธิก็เข้ามาฟังกันได้ ทุกอย่างต้องปฏิบัติไปพร้อมๆกัน นะครับเพราะว่ามีความสำคัญเหมือนกัน การที่จะปฏิบัติจิตให้สู่อริยะขั้นต้นนั้นเพื่ออะไรครับหลายๆท่าน คงจะมีข้อสงสัยเกิดขึ้นในใจการที่ปฏิบัติ ให้เข้าสู่อริยะขั้นต่ำพระโสดาบันได้นั้น ก็เพื่อที่จะหนีนรกหนีอบายภูมิให้ได้เป็นการปิดประตู ขออภัยครับเป็นการปิดประตูอบายภูมิตลอดไป แต่ถ้าหากท่านยังอยู่แค่ฌานโลกีฝึกแต่สมาธิเอาฤทธิ์เอาเดชเอา จิตความรู้พิเศษจิตท่านละเอียดจริงท่านอะไรจริงแต่ท่าน ไม่ได้ปฏิบัติ ธรรมะข้อหลุดพ้นต่างๆนะฮะมันมีโอกาสพลาดที่จะตกนรกไปเกิดในอบายภูมิทั้ง4ได้ ผมจึงเน้นนะฮะผมเน้นฐานเหมือนกับตอกเสาเข็มให้มั่นคงให้ท่านร่วมตอกเสาเข็มกับผมนะฮะแล้วก็ปฏิบัติจิตไปพร้อมๆกัน ดีไหมครับเพราะว่าเมื่อท่านทำแบบนี้แล้วเนี่ย ผมรับประกันว่าท่านจะไม่มีคำว่ากลับไปสู่อบายภูมิได้อีก และความรู้พิเศษเนี่ยที่ท่านได้เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยผมไม่ได้ว่าชี้ท่านคนนั้นจะต้องได้คนนี้จะต้องได้หรือผมเองนั้นเก่งผมก็ไม่ได้เก่งผมก็ปฏิบัติเองปฏิบัติไปพร้อมๆกับท่านเช่นกันเพียงแต่ว่าบางอย่างผมผ่านมานะฮะมีประสบการณ์มาก็นำมาแบ่งปันนะฮะไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวอะไรที่มีอยู่ในตัวเรามากมายมันก็จะล้นออกมานะครับก็เช่นเดียวกับหลายๆอย่างในสังคมที่ท่านพบที่ท่านเจอนะท่านเจอสิ่งใดนะได้หลายท่านนะอาจจะเจอผู้คนที่เขามีบารมีด้านลบนะฮะเยอะเขาก็จะแผ่ด้านลบนั้นออกมาเยอะแต่สิ่งที่ด้านลบที่จะแผ่มานั้นท่านรู้ไหมครับว่า เขาต้องคิดก่อนในใจ สมองสั่งการคิดคิดเสร็จเขาแผ่ออกมาด้วยการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันไปเข้ากับกฎแรงดึงดูดแล้วก็ตรงกับธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยมันจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดที่เราพูดที่เราทำกลับคืนเข้ามามันเป็นกฎแรงดึงดูดด้วยนะครับพระพุทธองค์ท่านทรงรู้แต่พระองค์ไม่ทรงกล่าวถึงกฎแรงดึงดูดพระองค์กล่าวถึงทางหลุดพ้นนะครับ ผมนำมาทำช่องนี้ก็เพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายๆและเข้าใจจุดประสงค์ในข้อธรรมะแต่ละข้อด้วยนะครับก็ผมพยายาม พูดไม่ให้เกิน15นาทีก็ ท่านที่เข้ามาพบใหม่มาชมใหม่นะครับฝากกด Subscribe นะฮะชมแล้วฝากกดไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นฐานข้อมูลของผมในการที่จะทำคลิปต่อๆไปให้ท่านได้ชมกันผมพูดสดนะครับก็คือไม่มีการ EP 1 EP 2 บางครั้งก็ใส่ตอน1ตอน2ไปเฮ้ยเสร็จแล้วไม่เอาดีกว่าตามสบายของฉันฉันพูดใหม่พูดเรื่องนี้แหละใครคอมเมนต์เข้ามาอะไรนะฮะแนะนำอะไรอยากทราบอะไรผมก็จะมาพูดนะฮะก็เราคุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเพราะว่าเราไม่ได้ไปสอบเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกนะครับเราปฏิบัติเพื่อให้ถึงจุดมุ่งหมาย ที่ถูกต้องและไวด้วย อายุเราไม่สู้ ไม่สู้ยาวนักนะครับ และไม่ทราบว่าจะตายกันวันไหนไอ้ตายนะตายกันแน่ๆทุกคนทราบหมดแหละแต่ถ้าหากใจเราน้อมยอมรับนับถือกฎของธรรมชาติว่าตายแล้วเมื่อใจมันไม่เป็นทุกข์ไม่กลัวไอ้คำว่าไม่กลัวตายเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปฆ่าตัวตายหรือวิ่งชนให้รถชนตายโดดน้ำโดดสะพานตายอันนี้ผิดนะครับมันเป็นความชั่วนะฮะมันเป็นบาปบาปก็คือความชั่วนะฮะให้มันตายเองไปธรรมชาติถึงเวลาตายตามธรรมชาติเราก็ไม่เสียดายมันตายเมื่อไรฉันมีที่ไปฉันมุ่งหมายของฉันไว้ฉันตั้งเป้าของฉันไว้แล้วนะฮะตรงนี้ มีความสุขครับ เรามีความสุขผมจึงเน้นในการปฏิบัติจิตนะฮะขั้นต่ำให้ถึงพระโสดาบันให้ได้หนึ่งเคารพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สาวกด้วยความจริงใจสองนะฮะ อย่าถือตัวถือตนอย่ายกตนข่มท่านสามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227 นะฮะ ปรารถนาพระนิพพานไว้ ตลอดทุกลมหายใจ จะถึงไม่ถึงไม่สำคัญครับ เราปรารถนาไว้ พระพุทธเจ้าบอกให้ปรารถนาไว้ ตายเมื่อไรเราไปพระนิพพานเมื่อนั้น ถึงไม่ถึงไปเกิดเป็นเทวดาขั้นต่ำไปค้างเติ่งอยู่เป็นนางฟ้าที่สวรรค์ค้างเติ่งเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่ง เราไปต่อเอาข้างบนนะฮะไปฟังพระพุทธองค์ทรงเทศที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน อาจจะฟังเทศนิดเดียวจบเดียวเพราะพระองค์ทรงรู้จริตนะฮะ เทศตรงจริตเรา เราก็บรรลุอรหัตผลทันที ผมมั่นใจอย่างนั้น ผมเชื่อคุณครูบาอาจารย์ ผมเชื่อพระพุทธเจ้านะครับ ทำแล้วเห็นจริง ปฏิบัติได้รู้ได้ด้วยตนเอง เฉพาะตนนะครับ ปัจจตังนะครับ ก็หากท่านมีศรัทธานะฮะก็ให้ศรัทธาจริง ๆ ท่านจะก้าวสู่การเป็นอริยะแบบง่าย ๆ ไม่ยุ่งยากดั่งตำรานะครับ ผมคนหนึ่งแหละผมยอมรับตำรา แต่ผมบางอย่างผมต้องรัดแล้วนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะตายวันไหนเราไม่ทราบ โอเคครับ คลิปนี้เราพบกันเพียงเท่านี้ก่อน ท่านใดอยากจะคุยอะไรนะฮะอยากทราบอะไร คอมเมนต์มาเป็นข้อมูลไว้ แล้วผมจะ ยินดีตอบและนำมาทำคลิปด้วย เพื่อเป็นการเผยแผ่เป็นธรรมทานนะครับอานิสงส์สูงมาก ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ